หมู่เกาะโซโลมอนได้จัดงานระลึกถึงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2โดยมีบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเดินทางเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างพากันกล่าวขอบคุณหมู่เกาะโซโลมอนที่จัดงานในครั้งนี้ พร้อมทั้งระบุว่าสหรัฐมองไปที่การขยายผู้แทนการทูตทั่วแปซิฟิก ด้านเวนดี้ เชอร์แมน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้เดินทางเยือนหมู่เกาะโซโลมอนค่ะ และเปิดเผยว่าความร่วมมือกับประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกเป็นเรื่องสำคัญอย่างสิ้นเชิงต่ออนาคตของภูมิภาคทั้งหมด ขณะที่นางแคโรไลน์ เคนเนดี เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำออสเตรเลีย ซึ่งทำหน้าที่ทูตในโซโลมอนด้วย ก็บอกว่ามีชาวอเมริกันและครอบครัวมากมายที่อาศัยอยู่ในเกาะโซโลมอน ทั้งนี้การเยือนหมู่เกาะโซโลมอนของเชอร์แมน รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศสหรัฐ มีขึ้นในช่วงเวลาที่มีพิธีระลึกถึงเหตุการณ์สู้รบในสงครามโลกครั้งที่2 และเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนของสหรัฐเดินทางเยือนภูมิภาคนี้ในปี 2022 เนื่องจากการแข่งขันด้านภูมิยุทธศาสตร์ที่มีมากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีรายงานค่ะว่าการเดินทางมาเยือนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐทำให้ชาวโซโลมอนต่างรู้จัก และก็รู้สึกประหลาดใจที่ชาติเพื่อนบ้านอย่างออสเตรเลียและสหรัฐต่างให้ความสำคัญ
And I
ต่อหมู่เกาะโซโลมอน หลังจากที่โซโลมอนทำข้อตกลงความมั่นคงกับจีนค่ะ
Toronto to save my father's life.